พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 4 มกราคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณไอรีน โรบินสัน กัวเต็ง แอฟริกาใต้ ในหัวข้อเรื่องสำแดงชีวิตคริสเตียน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยากอบบทที่ 2 ข้อ 14 ถึง 26 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยากอบบทที่ 2 ข้อ 14 ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า แม้ผู้ใดจะว่าตนมีความเชื่อ แต่ไม่ประพฤติตาม จะได้ประโยชน์อะไร ความเชื่อของเขาจะช่วยเขาให้รอดได้หรือ คุณไอรีน โรบินสันเป็นพยานว่า
ในช่วงที่เป็นวัยรุ่น ดิฉันมองหาความหมายของชีวิต ดิฉันเพิ่งย้ายมาจากเมืองเล็กไปเมืองใหญ่ และไม่รู้จักคนมากนัก ดิฉันเริ่มเข้าร่วมกับคริสตจักร ที่ซึ่งดิฉันได้พบกับผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าดิฉันเกือบ50 ปี เธอเชิญดิฉันให้ไปรับประทานอาหารเย็น และแสดงให้ดิฉันเห็นถึงวิธีที่จะเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ 3 ปีต่อมา เธอและสามีทำให้ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ดิฉันมีความสุขกับอาหารและกิจกรรมมากมาย ดิฉันดูแลบ้านของพวกเขาเมื่อพวกเขาไปเที่ยวพักผ่อน และดิฉันไปเที่ยวกับพวกเขาด้วย ในช่วงเวลานั้น ดิฉันยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์รายสัปดาห์สำหรับอนุชน ช่วง3 ปีแรกของชีวิตคริสเตียนของดิฉัน เป็นตัวกำหนดว่าดิฉันจะดำเนินชีวิตตามความเชื่อของคริสเตียนอย่างไร ในที่สุด ดิฉันต้องออกจากคริสตจักรนั้น เพราะต้องไปเรียนที่เมืองอื่น ดิฉันถามเพื่อนรักของดิฉันว่า ฉันจะขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณทำเพื่อฉันได้อย่างไร เธอตอบว่า ทำเพื่อคนอื่น และนั่นคือสิ่งที่ดิฉันจะพยายามทำ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงเป็นอย่างไร และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน คนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองของข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่เพียงแต่บอกกับผู้อื่น เกี่ยวกับความเชื่อของข้าพระองค์ทั้งหลายเท่านั้น แต่แสดงให้คนเหล่านั้นเห็นด้วยว่า ชีวิตคริสเตียนเป็นอย่างไร อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ